และนี่เป็นไมค์ wireless น้องใหม่จากยี่ห้อ Comica นะครับ ไมค์ตัวนี้จะน่าสนใจขนาดไหน รอชมได้เลยครับ Product Intro สวัสดีครับ ผมเคยจาก Channel เคย with MIEW นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณทาง ZOUNDLAB นะครับ ที่ส่ง Product ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมมี Product ตัวนี้เลยครับ เป็นไมค์ Wireless ยี่ห้อ Comica Boom X-D รุ่น ดี ทู ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ยู ซี ทู ตัวรุ่น ยู ซี ทู เนี่ย ก็จะเน้นการใช้งานกับมือถือโดยตรงนะครับ แต่สำหรับรุ่น ดี ทู ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้กับกล้อง mirrorless หรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้กับมือถือได้อีกด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถใช้งานได้แบบครบครันเลยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องกันก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ถ้าซื้อไมค์จากทาง ZOUNDLAB เนี่ย ก็อย่าลืมทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าตัวกล่องก่อนนะครับ เพื่อรับสิทธิ์การรับประกันเพิ่มอีก หนึ่ง เดือนนะครับ โอเค แล้วก็มา unbox กันเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มาในกล่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่เขาให้มาก็จะเป็นตัว transmitter สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว receiver หนึ่ง ตัว จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับตัวนี้ ทั้งหมดก็จะมีตัวส่ง สอง ตัว แล้วก็ตัวรับ หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Wind Muff หรือว่าตัว Dead Cat สอง อันนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้กันเสียงลมได้นะครับ ต่อไปนะครับเขาก็จะให้สายมาทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับนี่ โดยเขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับนี่ครับ จะมีสาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับนี่นะครับ สามารถใช้กับกล้อง Sony Panasonic แล้วก็ Fujifilm แล้วก็กล้อง Canon Nikon เขาก็ได้แยกสายมาให้ถึง สอง เส้นนะครับ เพราะว่าตัว preamp ของกล้องแต่ละตัวเนี่ยจะรับเสียงได้ไม่เหมือนกัน เขาก็เลยให้ตัวเลือกเรามาถึง สอง ตัวเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆนะครับ แล้วก็สายอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสายที่เสียบกับมือถือนะครับนี่ครับเขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า for smartphone อันนี้ก็จะเป็นสาย ที อาร์ อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับ ก็เรียกว่าให้มาครบเลย แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือนี่ครับเขาจะให้ไมค์ลาวาเลียหรือว่าไมค์ติดปกเสื้อนะครับ อันนี้เขาจะให้มาถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าเราไปซื้อไมค์ลาวาเลียพวกนี้แยกเอาเนี่ย ก็ราคามันก็สูงอยู่นะครับ ราคามันก็จะตกประมาณพันถึงสองพันนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณภาพแต่ว่าสำหรับ Comica Boom X-D เขาก็ให้มาในเซตเลยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อแยกเลยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย ตัวต่อไปนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จไว้เสียบกับตัวรับแล้วก็ตัวส่งได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเอาไว้รีเซ็ตตัวเครื่องได้นะครับ อันนี้ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มาในเซต ดี ทู ตัวนี้นะครับ สำหรับ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไมค์ไร้สาย Wireless แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ โดยในรุ่น ดี ทู เนี่ยก็จะมี หนึ่ง ตัวรับแล้วก็ สอง ตัวส่งนะครับในรุ่นนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบดีไซน์ของเจ้าตัว Comica Boom X-D ตัวนี้มากๆนะครับ Build Quality แล้วก็การออกแบบเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดูดี แล้วก็มีความพรีเมียมอยู่ในตัว ราคาของ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ เจ็ด พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ตัวส่งสัญญาณถึง สอง ตัว แล้วเขาก็แถมไมค์ลาวาเลียมาให้ถึง สอง ตัวในเซตด้วยนะครับ เรียกว่าครบเลยนะครับ อันนี้คุ้มมาก วัสดุของไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ตัวรับแล้วก็ตัวส่งเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ สามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้แบบง่ายดายมากๆ แล้วก็น้ำหนักของไมค์ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักเพียงแค่ ยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่ง คือเวลาที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยก็แทบไม่รู้สึกถึงน้ำหนักเลยนะครับ อันนี้เบามากๆ แบตเตอรี่ของตัวรับแล้วก็ตัวส่งเนี่ยสามารถใช้งานได้นานติดต่อกัน ห้า ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ถือว่านานมากๆเลยนะครับ ห้า ชั่วโมง แล้วก็เราสามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์ตัวนี้ไปพร้อมๆ กับการทำงานได้นะครับ ที่ด้านข้างของตัวรับแล้วก็ตัวส่งเนี่ยก็จะมีช่อง ยู เอส บี C ไว้เสียบชาร์จอุปกรณ์ได้นะครับ ที่ด้านข้างตรงนี้ อันนี้ก็ดีมากนะครับที่เขาให้เป็นช่อง ยู เอส บี Type C มา ด้านหน้าของตัวรับแล้วก็ตัวส่งเนี่ยก็จะมีจอ แอล ซี ดี ไว้บอกสถานะการทำงานของตัวไมค์อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นระดับ peaking ของเสียงแล้วก็การตั้งค่าต่างๆของตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณก็สามารถเห็นระดับ peaking เสียงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ดีมาก แล้วก็ตัวรับก็จะเห็นระดับ peaking เช่นเดียวกันโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว receiver หรือว่าตัวรับสัญญาณกันก่อนนะครับ ตัวรับสัญญาณเนี่ยที่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เราจะสามารถเอาไว้เสียบกับ cold shoe ที่ตัวกล้องได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ให้เราเอาสาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส มาเสียบเพื่อใช้งานตัว receiver กับตัวกล้องนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ช่อง สามจุดห้า มิลได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ แล้วก็ทำการเสียบที่ช่อง output ได้เลยปึ๊บเท่านี้นะครับตัว receiver ก็สามารถทำการ connect เข้ากับตัวกล้องได้แล้ว แล้วก็สำหรับกล้องรุ่นไหนที่ไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ อย่างตัวนี้เป็น Sony แซด วี วัน ตัวนี้จะไม่มีช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ ที่ด้านหลังของตัวไมค์เนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง output นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบหูฟัง ช่องนี้เราสามารถเอาไว้เสียบมอนิเตอร์เสียงแบบ real time ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ให้กับคนที่เขา check sound เช็คเสียงเนี่ยฟังได้ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ เราสามารถเอาหูฟังมาเสียบเข้าโดยตรงได้เลย แล้วก็เรามาดูที่ด้านข้างของตัวรับนะครับ จะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ด้านบน ตรงนี้จะเป็นปุ่ม reset นะครับ ก็ให้เราเอาตัวปลดล็อกซิมเนี่ยมากดที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดค้างเอาไว้เพื่อทำการ reset ตัว receiver ได้ ต่อมานะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็จะเป็นปุ่มที่สามารถปรับเป็น mono แล้วก็สเตอริโอได้นะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ปุ่ม A กับ B เนี่ย เราสามารถ adjust หรือว่าปรับค่า gain ของเสียงได้นะครับ เราสามารถปรับแบบละเอียดได้ด้วยนะครับ จาก ศูนย์ เดซิเบล ถึงบวก สิบสอง เดซิเบล โดยทำการกดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บ ก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่สามารถปรับลดลงมาได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว transmitter กันบ้าง หรือว่าตัวส่งสัญญาณนะครับ ข้อดีของ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้ตัวส่งมาถึง สอง ตัว แล้วก็สามารถรับเสียงได้พร้อมๆกันทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม Reset แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ด้านข้างของตัวไมค์เนี่ย ปุ่มด้านบนนะครับ ถ้ากดค้างไว้เนี่ยจะเป็นการเปิดปิดของตัวไมค์นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดสั้นๆหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการ mute เสียงตัวไมค์นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เสียงกลับมาเป็นปกติ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม pair นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเอาไว้จับคู่กับตัว receiver ได้นะครับ ที่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ built-in ของตัว Comica เขานะครับ เราสามารถเอา dead cat อันนี้นะครับ นี่เราสามารถเอา dead cat หรือว่าไอตัวปุกปุยตัวนี้นะครับ เอามาทำการเสียบเข้ากับตัวไมค์ Comica ได้เลย แล้วก็ ตัว Dead Cat ตัวนี้ไม่หลุดง่ายๆนะครับนี่ สะบัดก็ไม่ได้หลุดนะครับนี่ ก็ถือว่าล็อกแน่นนะครับอันนี้แล้วก็เรามาดูที่ด้านข้างของตัวไมค์ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไมค์ลาวาเลียเราสามารถเอาไมค์ลาวาเลียมาเสียบเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับดูที่หัวแจ็คของไมค์ลาวาเลียตรงนี้เขาจะมีคลิปหนีบมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เราก็เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยก็ให้เราเสียบให้ตรงช่องตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับเวลาเสียบก็ให้เราเสียบเข้าไปตามรูเลยนะครับตรงนี้เขาก็ออกแบบมาให้ตัวลาวาเลียเนี่ยล็อกอยู่กับที่นะครับจะไม่ถูกกระชากหรือว่าดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับตรงนี้เขาก็คิดมาดีมากๆนะครับตรงนี้ชอบมากแล้วก็ตัวไมค์ลาวาเลียเนี่ยเราสามารถเอา dead cat มาใส่ได้ด้วยนะครับนี่ใส่หมุนครอบไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่แล้วก็สามารถเอามาหนีบกับคอเสื้อได้เลยนะครับถ้าเราจะทำการดึงตัวไมค์ออกเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปนิดนึงแล้วก็ดึงออกนี่นะครับเท่านี้เราก็สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆแล้วนะครับโอเคครับแล้วก็หลายๆคนคงอยากได้ยินเสียงจากไมค์ Comica Boom X-D ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราออกไปใช้งานจริงข้างนอกกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ โอเคครับแล้วก็ตอนนี้เราออกมา test เสียงกันข้างนอกแล้วนะครับและเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากไมค์ Comica Boom X-D แล้วก็ใช้คู่กับกล้อง Sony แซด วี วัน นะครับตอนนี้การตั้งค่าเสียงเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าตัวส่งเนี่ยเขาให้มาถึงสองตัวนะครับและนี่ครับก็สามารถใช้ได้สองคนนะครับนี่ ก็จะเอามิวมาทดสอบเสียงด้วยนะครับในคลิปนี้แล้วก็สำหรับไมค์ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับเราสามารถถือไว้แบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะ หนีบไว้กับคอเสื้อแบบนี้ก็ได้นี่เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราใส่ Dead Cat ด้วยนะครับเพื่อที่จะกันเสียงลมตอนนี้ก็มีลมอยู่บ้างพอสมควรนะพอลมมันมากระแทกตัว Dead Cat เนี่ยมันก็จะกรองเสียงลมออกไปหมดเลยนะครับก็จะไม่ได้ยินเสียงลมเลยตอนนี้ใส่ Dead Cat นะครับเดี๋ยวผมจะเป่าลมลงมาดู แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ Dead Cat นี่เสียงลมจะเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ โอเคแล้วเราก็ติดไมค์กันสองคนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป test กันต่อไป สำหรับตัว receiver หรือว่าตัวรับสัญญาณเนี่ยเราสามารถปรับเป็น mono หรือว่าสเตอริโอได้นะครับตอนนี้ผมก็ปรับเสียงเป็นแบบ mono นะครับและถ้าเราใช้ไมค์สองตัวพร้อมๆกันเนี่ยเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นลายเดียวกันนะครับก็คือเราไม่สามารถแยกเสียงไมค์ A หรือว่าไมค์ B ออกมาได้นะครับการใช้เสียงแบบ mono เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้เอาเสียงไปทำโพสต์ต่อนะครับถ่ายปุ๊บก็ให้มันเป็นลายเดียวกันไปเลยอันนี้ไม่ต้องไปแยกเสียงซ้ายขวานะครับอ่าโอเคฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ
แล้วก็ไมค์ Comica Boom X-D เนี่ยเขาก็จะมีไมค์ลาวาเลียมาให้ด้วยนะครับไมค์ที่เป็นลาวาเลียมาให้ด้วยอันนี้เราก็เสียบใช้งานได้เหมือนกันเดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงที่เสียบเข้ากับไมค์ลาวาเลียตัวนี้นะครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงลองไปฟังโอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นไมค์ลาวาเลียแล้วนะครับแล้วก็จะลอง test เสียงเป็นแบบ mono ดูนะครับโล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่เป็นการลอง test เสียงจากไมค์ Comica Boom X-D นะครับ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีค่ะหมิวจาก Channel เคยวิทหมิวค่ะ อันนี้เป็นการทดลองเสียงไมค์ Comica Boom X-D ค่ะ
โอเคเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับแล้วก็ตอนนี้ผมลองปรับเสียงเป็นแบบสเตอริโอนะครับการปรับเสียงแบบสเตอริโอเนี่ยมันก็จะรับ ตอนนี้ผมลองปรับเสียงไมค์ Comica Boom X-D เป็นแบบสเตอริโอนะครับ เมื่อสักครู่เป็นแบบ mono นะ ตอนนี้เป็นแบบสเตอริโอ การปรับแบบสเตอริโอเนี่ยเราก็จะได้เสียงที่เป็นสอง channel ซ้ายขวานะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับไมค์ของพิธีกรแต่ละคนเนี่ยบางทีเสียงเราพูดไม่เท่ากัน ถ้าเราอัดเป็นแบบ mono เนี่ยเสียงที่ได้มามันก็จะอยู่ในลายเดียวกัน เราจะไม่สามารถปรับหรือว่า adjust การตั้งค่าของเสียงทีละคนได้นะครับ ทีละลายได้ เวลาเราปรับเนี่ยเราก็ต้องปรับทั้งหมดเลย โดยการใช้งานแบบสเตอริโอเนี่ยก็จะสะดวกกับคนตัดต่อนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากทำให้คนตัดต่อเนี่ยสามารถ adjust เสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการทำงานในขั้นตอนการ process เนี่ยก็ให้เราทำการ duplicate เสียงออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสองลาย แล้วก็ทำการปรับให้มันเป็นซ้ายกับขวาในลายเดียวกัน เท่านี้เราก็จะได้เสียงที่มันเป็นปกติออกมาใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเป็นแบบสเตอริโอถ้าเวลาเราพูดไปพร้อมกันเนี่ยเขาก็จะแยกเสียงมาเป็นสองลาย ซึ่งเราสามารถ adjust เสียงได้ ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ ที่เขาทำแบบนี้มา
หนึ่งสองสามฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีค่ะหมิวจาก
หนึ่งสอง ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
Channel เคยวิดหมิวค่ะ
วินวิวครับ ตอนนี้เป็นการลองทดสอบไมค์ Comica Boom X-D รุ่น ดี ทู แล้วก็เดี๋ยวลองลองให้ฟังอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบไม่ใส่ไมค์ลาวาเลียนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันครับแล้วก็ตอนนี้เราลองถอดไมค์ลาวาเลียออกนะครับ
สองสาม ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีค่ะมิวนะคะจาก
Hello test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
Channel เคยวิดมิวค่ะตอนนี้มิวกำลัง
จะสังเกตได้ว่าเราสามารถแยกเสียงออกมาเป็นสองลายได้นะครับ แล้วก็ควบคุมเสียงที่มันง่ายขึ้นนะครับโอเคครับแล้วก็สำหรับไมค์ Comica Boom X-D นะครับก็สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตรนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นที่เขาเคลมเอาไว้นะครับการส่งสัญญาณของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ line of sight นะครับหรือว่าจะต้องเป็นการส่งสัญญาณที่แบบไม่มีสิ่งกีดขวางมากั้นนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะให้หมิวลองเดิน test เสียงไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะไกลได้ขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่า
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ นับเก้าเลยก็ได้
หก จาก Channel เคยวิดมิวนะคะคือระยะไกลมากค่ะมิวยังมองกล้องไม่เห็นแล้วอะค่ะตอนนี้ค่ะอันนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่น่าจะประมาณสักกะระยะนี้นะประมาณห้าสิบเมตรตามที่เขาบอกไว้นะคะไม่แน่ใจว่าได้ยินชัดหรือเปล่าหรือว่ามันแตกต่างยังไงกับระยะไกลระยะใกล้มันเสียงชัดไหมค่ะ
อันนี้ก็จะให้หมิวลอง test แบบหันหลังบ้างนะครับไปลุยไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าน่าที่
เริ่มขาดแล้วนะครับประมาณยี่สิบกว่าเมตรประมาณยี่สิบกว่าเมตรเริ่มขาดแล้วกลับมาเลยหมิวกลับมาเลยประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับเสียงเริ่มขาดแล้วก็ไม่ได้ยินแล้วโอเคครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบไมค์ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาหาข้อมูลเกี่ยวกับไมค์ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจไมค์ Comica Boom X-D ตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ ZOUNDLab นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเคยวิดหมิวใน Channel YouTube Facebook
แฟนเพจ
Instagram ทุกอย่างเลยนะคะอย่าลืมกดไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้อ่ะมาเอาใหม่
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในรีวิวหน้า เราจะรีวิวอะไรติดตามกันนะคะ หรือพาไปเที่ยวไหนติดตามกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ